ครับผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับ VMOHAHA นะแล้ววันนี้เราก็มาทำ Q and A กันนะครับ เพราะว่าผมบอกไว้แล้วว่าผมจะทำ Q and A พอถึง สองร้อย Sup แต่ตอนนี้มันเลยนะคะผมต้องขอขอบคุณทุกยอดการติดตามที่กดมาให้นะฮะ แล้วผมขอโทษนะครับที่มันมาช้า เพราะว่าผมมีการบ้าน นะครับโอเคเราเข้าสู่เนื้อหาเลยนะ สำหรับคำถามตอนนี้อยู่ใน YouTube นะคำถามแรกก็จะจากคุณ แอล ยู วี Channel หนึ่งสี่สองนะเขาถามมาว่า Skibidi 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 คือซีรีส์ Skibidi Toilet ที่มีต้นฉบับมาจากช่องของ DaFuq Boom ซึ่งในนั้นก็จะมี Skibidi Toilet Cameraman Speakerman ที วี Man และ Astro Toilet นะ โอเคคำถามต่อไปจาก VMOHAHA ตัวหลักนะ Q and A จะเปิดหน้าไหม ไม่ เอ้าหมดแล้ว ใน YouTube หมดแล้ว หมดแล้ว แค่นี้มีมีแค่นี้ โอเคกันไปคำถามต่อไป TikTok คำถาม ต่อไปนี้จะอยู่ใน TikTok นะฮะ TikTok เมย์ คำถามแรกนะมาจากโกโจนะ เขาถามว่าผมอยากเห็นพี่ทำคลิปสุดเลื้อน คลิปผมก็เลื้อนอยู่แล้วนะ คำถามต่อไปนะจากโกโจอีกแล้ว เขาถามมาว่าอยากเห็นพี่ไปเกย์หมาเพื่อนพี่ ฮะอะไรนะ อยากเห็นพี่ไปเกย์เพื่อนพี่ จะบ้าหรือเปล่า พี่ไม่ใช่เกย์ แต่พี่เป็นชายแพ้ เฮ้ย โอเคคำถามต่อไปนะอยากเห็นพี่ ฮะอยากเห็นพี่แต่เกมหมา เจ้าตัวอยู่ไหนวะ ตาเกมหมาแต่ตาเกมหมาคือคือจะให้บอกว่าอยากเห็นพี่ไปเกมหมาใช่ปะไม่ คำถามต่อไปฮะโอเคอีโมจิขำ ฮ่าฮ่าฮ่า สามคอมเมนต์ โอเคคำถามต่อไปฮะ แล้วพีชอบตัวไหนมากที่สุดในเรื่องมหาเวทผนึกมารอ้อมหาเวทผนึกมารใช่ครับ ก็ผมชอบอินุมากิกับ เมกุมินะ โอเคคำถามต่อไปฮะพี่เป็นเกย์ใช่หรือไม่ ไม่ฮะ ผมเป็นชายฮะแท้ ถามต่อไปฮะก็โกโจอีกแล้ว แล้วคุณจะมาได้มีแฟน ตอนไหน ไม่รู้ คำถามต่อไปฮะ จากโกโจอีกแล้ว แล้วคุณได้รับผลประโยชน์ จาก พีคพิงเกอร์ พี่พิงเกอร์ใน Attack on Titan หรือเปล่า ผมไม่ได้ประโยชน์อะไรนะ เดี๋ยวคำถามต่อไปโกโจแล้วอยากเห็นพี่ไปตีแมว ไอ้มี่ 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 ไอ้ ไอ้มี่มานี่ไอ้มี่ เออ เออเออ โอเคผมก็ไปตีแมวให้แล้วนะ คำถามต่อไปจากโกโจ เพื่อนของคุณที่ดีที่สุด อ๋อ ที่ดีที่สุดคือคุณ แอล ยู วี คุณซุปวอและคุณเผาโก้หรือโกโจนั่นเองฮะโอเคคำถามต่อไปเนี่ย จากโกโจแล้ว แล้วพีถึงไม่ไปหาแฟนเอาล่ะ ไม่ขี้เกียจ ถามต่อไปโกโจแล้วมีแฟนอ๋ออ๋อคือเขามีแฟนนะเขาแค่มาบอกครับโอเคผมยินดีด้วยนะครับพี่คนไม่มีแฟนนะ เอ้ย โอเคคำถามต่อไปฮะ จากโกโจแล้วพี่ พีมีแฟนแล้วใช่ไหม ไม่ โอเคคำถามต่อไปโกโจแล้วเยอะจังเลยวะ ทำไม พี่ถึงกลางอาณาเขตไม่ได้ แล้วไงครับ โอเคคำถามต่อไปฮะ อยากเห็นพีไปให้อาหาร ปลา เอ่อ โอเคครับเดี๋ยว ผมจะไปทำบุญตักบาตรให้อาหารปลาให้นะครับ โอเคครับคำถามต่อไปฮะคนใหม่นะคนนี้เพื่อนผมเองฮะ โอเคคำถามมาว่าตาคุณชื่ออะไรฮะ ผมไม่บอกฮะ โอเคก็หมดแล้วนะคำถามใน TikTok นะ โอเคไปหัวข้อสุดท้ายกัน ก็ขอขอบคุณที่รับชมมันจบคลิปนะฮะ แล้วก็ผมขอขอบคุณทุกยอด sub ทุกยอดคอมเมนต์และทุกยอดไลค์นะที่กดมาให้นะ แล้วก็ สวัสดีปีใหม่ครับถึงแม้ว่ามันจะผ่านไปแล้วหลายวันเถอะ โอเค จบคลิปกันเถอะนะ